สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่เจ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หมอนัดไอดาตรวจ ไปตรวจโควิดเลยกำลังพาลูกไปตรวจโควิดพี่น้อง แต่อาการของน้องก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง คือแข็งแรงดี กินข้าวได้นอนหลับ ร่าเริงแจ่มใสอยู่จ้ะ บ่มีอิหยังแต่ว่าก็ไปตรวจให้แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ ว่าผลสิออกมาเป็นจั่งใด อ้าว ไฟแดงอีก อืม กลัวไหมครับ เอาที่ปิดปากไปไหนอะ ลืม ใส่ใส่ไว้ใส่ไว้เพราะว่าเออเดี๋ยวหมอมาเออนั่นแหละ
อีกจบ แม่
อืม
เวลาอยู่ที่นั่นเคยได้มันใส่
โยโยโย
กระดาษ
อืม ลุกปิดปากยังลูก ไม่ถามลูกชาย
Dobrý den. Eda Jankovský. Ukážu. Tak, chcete číslo žádanky? Výborně. Děkuji velmi pěkně, hezký den. Naschle.
เอาหอยสิลูกปิดสิคะเดี๋ยวก่อน
Je.
Tak. Vyplázneš tam jazyček? No šikulka.
อ่ะอ่ะ
Pusinku.
อ่ะลูกลูก
Tak, no super.
เออ
Děkujeme.
Děkujeme, naschledanou. ซุปเปอร์เจ็บไหมคะ เจ็บไหมลูก ไม่เจ็บเลย สู้สู้ลูก
Je to nepříjemný.
เก่งมาก เก่งมาก
Nepříjemný. No.
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอดาก็มื้อวันที่ห้า เข้าวันที่ห้าแล้วเนาะพี่น้อง จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ วันที่ห้า ดีขึ้นหลายแล้วพี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้ กินบ่ค่อยได้ เพราะว่า อันมันขมปากพี่น้อง แล้วก็ได้รสเค็ม รสขม กินบ่ได้ กินได้แต่แบบผลไม้ ฮู้ ฮู้รสอยู่ผลไม้คือแอปเปิลหรือกล้วยจั่งซี้พี่น้อง เสียงก็ดีขึ้น แล้วก็บ่เมื่อยหลายล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว พาไอดาไปตรวจมื้อนี้เนาะ วันศุกร์ หมอนัดมื้อนี้ ตรวจแล้วล่ะพี่น้อง น้องไอดาก็บ่มีอาการอิหยังดอกจ้ะ ก็ร่าเริงแจ่มใสนอนหลับดีกินข้าวได้ ก็มีอาการที่นั่นนิดหน่อยก็คือเขาไอนิดๆหน่อยๆพี่น้อง แต่เขาก็ร่าเริงแข็งแรงอยู่คือเก่า แม่ไอดาก็กินได้แต่ผลไม้ แนวอื่นนี่มันขมปาก จมูกก็บ่ได้กลิ่นพี่น้องตอนนี้ แต่ก็ยังมีไข้ เมื่อย เมื่อยอยู่พี่น้อง แต่ว่าดีขึ้นหลายแหละพี่น้อง ก็เฮ็ดคือจั่งพี่น้องบอกแหละพี่น้อง ต้มอิหยังก็น้ำส้ม น้ำส้มสายชู กับไอ้กับหอมหัวใหญ่ กับตะไคร้ กับข่าพี่น้อง แต่ใบมะกรูดบ่มีดอก แต่ก็ดีอยู่พี่น้อง เอามาสูดขึ้นนะ เฮ็ดให้แม่ไอดามีเสียงขึ้นหลาย ก็ขอบคุณทุกๆความห่วงใยทุกๆกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ แม่ไอดาคิดว่าตัวเองดีขึ้นหลายแล้วพี่น้อง คือมันบ่เมื่อยหลาย แต่ที่สิเมื่อยนี่ก็คือกินบ่ได้นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้จมูกบ่ได้กลิ่น กินได้แต่ผลไม้ ผลไม้นี่ แอปเปิ้ล กล้วย ของเอ่อที่มีรสหวานเนี่ย รู้สึกว่ากินได้อยู่ แต่ถ้าเป็นอาหารนี่ แตะบ่ได้เลยพี่น้อง ฮาก แม่ได้ฮากแตกฮากแตนจนย้านนะพี่น้อง บ่อยากกิน เพราะว่าหันฮากแล้วมันเมื่อยแรง แม่ดาก็เลยบ่กิน พยายามกินกล้วย กินผลไม้เอาพี่น้อง อืม บัดนี้ก็สิรอพี่น้องรอ รอฟังผล น้องไอดาก็ประมาณบ่ายสามโมงพู้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าหกชั่วโมงสิรู้ผลแล้วเพิ่นก็สิส่งข้อความมาบอกเอา ก็สิรอลุ้นกันเนาะภาวนาบ่ให้บ่อยากให้ลูกเป็นดอกมันทรมานพี่น้อง แต่คิดว่า มันก็หนักหนาเอาการอยู่พี่น้อง แต่ก็ผ่านมันมาได้แล้วคิดว่าผ่านจุดนั้นแล้วล่ะเนี่ย เพราะว่ามันดีขึ้นหลายแล้วตอนนี้แม่ไอดาก็ให้สั่งให้ปู่ซื้อน้ำส้มสายชูมาให้ แล้วก็ให้เพิ่นไปไปร้านไทยไปซื้อข่ากับตะไคร้ก็ส่งรูปให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นไปเบิ่งให้เพิ่นก็ได้มาพี่น้องได้มาหน่อยหนึ่ง แต่ก็ยังดี นี่ล่ะพี่น้องมาอัปเดตอาการก็แค่นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิรอผลของน้องไอดาต่อไป แต่น้องเพิ่นแข็งแรงดีพี่น้องบ่มีอิหยังดอกบ่รู้คือกันว่าผลออกมาสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะแม่ไอดาก็สิมาอัปเดตเท่านี้ล่ะพี่น้องแม่ไอดาก็สิขอตัวไปนอนพักผ่อนจักหน่อยหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มาบอกเนาะพี่น้องเนาะดีขึ้นหลายแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย